สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวนมารีค่ะ สวนมารีอยู่สระแก้วอยู่จังหวัดสระแก้วนะคะ สวนมารี ก็มาเรื่อยๆนะคะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านพี่ป้านาอาทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ คลิปนี้มาอีกแล้วนะคะ นั่งหน้าแจมแหลมอีก <laughs> นะคะสวนมารีไม่มีปลายทางนะคะ ไม่มีปลายทางขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุน แล้วก็ไว้วางใจในการโอนตังค์นะคะพูดง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ <laughs> วันนี้ก็นั่นแหละก็ไม่รู้จะเอาอะไรแต่นี่ว่าต้นไม้น่ะเต็มสวนนะแต่ทีนี้ว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีเนาะ นั่งมองเนาะนั่งมองก็ไม่รู้จะเอาอะไรอ่ะ มันก็มีปะปลายอยู่แค่ตรง ปะปลายแบบว่ายังไงข้างในก็มีอยู่แต่ไม่รู้จะเอาอะไรยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สนใจลิ้นมังกรไหม ลิ้นมังกรตัวเนี้ยเห็นเขาขายกันอยู่100 กว่าบาทนะแต่มารีไม่เอานะคะมารีเอาแค่80 บาทนะคะไม่รวมส่งนะคะ ถ้าส่งก็เริ่มต้นอยู่ที่70 บาทบวก10 บาทนะคะบวก70บวก10ยังไงคุณมารีเนาะก็คือกระถางแรกนี้70นะสมมติว่า พี่น้องรับอีกกระถางนึงอย่างเงี้ย ก็บวกอีก10 บาทนะคะ10 บาทแต่ท่านอื่นๆเห็นเขาขายกันเขาก็บวก20นะคะ แต่เขาเริ่มต้นที่90 บาทนะคะแต่มารีก็คือเอาแบบ ว่าให้ ไม่หนักเนาะไม่หนักคนที่รับไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้นไม้ก็อย่างว่าแหละถ้าคนไม่ชอบจริงๆก็ไม่ซื้อเนาะตาม พูดตามความจริงเลยอย่างเช่นคนอื่นๆเขาก็บอกว่า กินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ถ้าคนชอบจริงๆอย่างมารีนี่ก็คือเท่าไหร่ก็ซื้อ <laughs> ถ้ามีตังค์นะ <laughs> นะคะ มารีก็พยายามจะลงเรื่อยๆนะคะไม่ได้ขี้เกียจนะคะแต่คือแบบบางวัน เดี๋ยวโม้ก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยขาย บางวันก็ ออกมาก็ประมาณ10 โมง 9 โมง 10 โมงอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วก็บางทีบางวันก็อย่างวันเนี้ยตอนเย็นก็เอางานมาวางรอไว้ตรงที่เราปลูกต้นไม้นะคะ อ้าวเราเอาต้นไม้มาวางปลูกไว้รอทำงานแล้วก็ลงมือไอ้ลุกไอ้หลัวเนาะ อีลุกอีหลัวภาษาบ้านๆนะอีลุกอีหลัว <laughs> โอ้ย เอามองนาฬิกาเอาจะทำคลิปให้พี่น้องดูเอาก็ไม่ได้ทำนะคะ ค่ำมืด นะคะที่สวนก็ไม่มีไฟนะคะแล้วก็จะประมาณนั้นแหละ นะคะ ก็ลง ก็ ผัดวันพักกันพรุ่งไปอีกกันแหละ นะคะบางท่านก็ทักในไลน์มาคุณมารีไม่เห็นทำคลิปอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> วิธีปลูกวิธีผสมดินวิธีอะไรนะคะคลิปเก่าๆมีนะคะท่านพี่น้องที่เข้ามาใหม่นะคะที่เข้าชมมาใหม่นะคะคลิปเก่าๆไล่ดูนะคะเข้าไปดูในโปรไฟล์ YouTube นะคะแล้วก็จิ้มลงไปตรงที่โปรไฟล์มารีแล้วทีนี้คลิปมันก็จะเด้งขึ้นมาแล้วก็เลื่อนดูนะคะแล้วก็จิ้มดูตรงลูกศรก็จิ้มคลิปก็จะรันไปเรื่อยๆนะคะ มีคลิปเก่าๆมีนะคะวิธีปลูกวิธีผสมดิน ต้นนี้ปลูกแบบไหนอะไรยังไงหรือขี้เกียจเลื่อนก็ทักถามเข้ามาได้นะคะทักถามเข้ามาได้นะคะ แก้วลิ้นมังกรลิ้นมังกรยังไม่จบเนาะ80 บาทนะคะตัวนี้ชื่ออะไรไม่แน่ใจนะคะเขามีลีลาเยอะมากเลยนะคะเอาไปใส่กระถางสวยๆใส่โรยหินสวยๆตั้งโต๊ะทำงานไม้ฟอกอากาศนะคะ80 บาท เศรษฐีไซง่อนด่างไหม ไม่ได้ทำอะไรเลยก็ปลูกแล้วก็วางไว้เลยนะคะไม่ได้รื้อใบเก่าใบใหม่ทิ้งเลยนะคะกระถางนี้มี2ต้นนะคะ80 บาทนะคะเศรษฐีไซง่อนด่างนะคะแล้วหรือว่า เขาจะมีอีกชื่อหนึ่งนะ เนี่ย นะคะ ด่างนะคะด่าง ด่างด่างด่าง นะคะเน้น80 บาท เหลือจากหนอนนะคะ ออดิบนะคะออดิบออดิบ2หน่อแบบนี้นะคะ80 บาทนะคะ2หน่อออดิบด่างเหลืองนะคะ80 บาท80 บาทนะคะ ลิ้นมังกรไม่มีกระถางเดียวนะคะมีหลายกระถางนะคะหนึ่งกระถางที่2นะคะ กระถางที่2นะคะกว่าจะเลี้ยงไซส์นี้4 ปีค่ะเขาเป็นไม้แคะ นะคะ4 ปีแล้วค่ะ <laughs> นะคะแล้วก็จะมีตำหนิบ้างนะคะหนอนเจาะอย่างเงี้ยนะคะ4 ปีแล้วค่ะ นะคะไม่ใช่ว่าหนูเพิ่งปลูกนะคะ4 ปีนะคะเนี่ยเขาเป็นไม้แคะเป็นไม้สายพันธุ์แคะนะคะอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเงี้ยพอดีมารีเอามาไล่แดดด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้อยู่ในร่มอยู่ใต้ต้นไม้นู่นนะคะเพื่อมาไล่แดดนะคะ เท่ากัน80 บาทนะคะไม้กอเลยตัวนี้ก็เป็นไม้แคะนะคะเป็นไม้กอนะคะประมาณเนี้ย80 บาทนะคะ เดี๋ยวจะขายโชคเก้าชั้นโชคเก้าชั้นดำชุด ลงหลายคลิปแล้วล่ะแต่ทีนี้เขาก็โตขึ้นเยอะมารีก็เปลี่ยนกระถาง นะคะมารีก็เปลี่ยนกระถางเนาะเดี๋ยว ขยับกล้องแป๊บนึงนะคะ ขยับกล้องแป๊บนึงต้นอะไรไม่เอ่ย นะคะ โชคเก้าชั้นดำนะคะ โหรามหาเพตานะคะ ไม่มีลูกเลยนะคะ แล้วมารีที่ทำต้นเล็กไว้ ตายเรียบ นะคะ ฝนชุกจัดแล้วก็มารีก็โอ้โห เชื้อราลงนะคะแต่เหลืออยู่ต้นเดียว แต่ก็ไม่อยากปล่อยให้พี่น้องไปนะคะต้นไม้ไม่โอเคก็ไม่อยากปล่อยก็ถึงว่าเอ๊ะจะขายต้นอะไรอะไรอย่างประมาณนี้ต้นไม้ส่วนมากไม่ค่อยโอเคก็ไม่อยากขายนะคะอย่างเงี้ย มันก็ปะเนี้ยปะเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ดังใจนะคะก็ ประมาณนั้นแหละไม่ดีจริงก็ไม่ขายนะคะ ก็คือถ้าไม่ดีจริงก็ไม่ขายโอ้ยมีไอออดิบด่างขาวสวยๆลายเวอร์แบบลายคัดลายอ่ะ นะคะ คัดลาย80 บาท นะคะกระถาง6 นิ้ว นี่ นะคะมีกระถางเดียวนะคะ มีกระถางเดียวใครมาก่อนก็เอาไปเลยนะคะ เป็นออดิบ ออดิบออดิบก็คือต้นทูนนั่นนะคะต้นทูนแล้วก็ ก้านทานดิบได้แถมสวยนะคะ มารีกินแล้วรับรองว่าไม่ตาย <laughs> มีต้นเดียวนะคะมีต้นเดียวนะคะ <laughs> เอาทุกวันต้นใหญ่ทางโน้นนะคะกินทุกวันกินกับส้มตำนะคะก้านเขาจะหวานกรอบกว่าเขียวธรรมดานะคะด่างเหลืองด่างขาวด่างเหลืองนี่กินได้หมดเลยนะคะมารีกินแล้วแกงก็ได้นะคะแกงก็ได้แต่มารียังไม่ได้ไปแกงส่วนมากก็ ขี้เกียจแล้วเนาะ เขาบอกว่าแกงส้มได้นะแกงส้มแกงอะไรได้หมดนะคะแกงป่าๆนะคะแต่ที่นี้มารียังไม่ได้เคยไปแกงแต่ที่นี้ว่ากินดิบเลยเคย กินดิบทุกวันนะคะบอก นะต้นใหญ่ขายไม่ได้แล้วก็เอามาทานนี่แหละนะคะนี่ มีเวอร์วังอยู่ต้นเดียวนะแล้วต้นอื่นๆก็ไม่เวอร์วังก็ไม่อยากขายแล้วตอนนี้ก็คือเป็นไม้ที่ คืนทุนกำไรลูกค้านะคะว่า ต้องต้นไม้สวยจริงๆถึงจะขายไม่ได้นะเวลานี้นะคะ เศรษฐกิจก็ไม่ดีเนาะ แล้วก็ต้นไม้ไม่เวอร์วังจริงๆคนไม่รักจริงๆก็ไม่ซื้อต้นไม้นะคะประมาณนั้นเนาะ นะคะ ค่าส่งก็บอกแล้วนะคะตั้งแต่เริ่มคลิปเนาะ โอเคนะแล้วก็ไปต่อไปต่อไปต่อ เอาอะ ไม่รักจริงไม่ซื้อจริงนะมารีก็จะขายถูกๆ <laughs> นะคะก่อนหน้านี้ขายแพงอยู่นะเนี่ย ดำนะคะ โชคเก้าชั้นดำ นะคะ นี่เพิ่งเอาออกจากมาเอาออกมาไล่แดดนะคะนี่ดำนี่นะอยู่ในกระถาง8 นิ้วนะคะอยู่ในกระถาง8 นิ้วนะคะ เอา250นะคะ ดำสนิทนะคะ250มีหลายกระถางนะคะถามเข้ามาได้นะคะดำ นะคะ แล้วก็จะมี ไม้ตัวนี้ ด่างหินอ่อนเท่ากันเลยนะคะราคาเท่ากันเลยนะคะ ด่างหินอ่อนนะคะ250เป็นโชคเก้าชั้นก้านยาวนะคะก้านยาว ก้านแบบ ก้านยาวพุ่งออกมาอันนี้เขาเรียกก้านสั้นนะคะอันนี้เรียกก้านสั้นนะคะอย่างนี้เรียกก้านสั้นแต่อย่างนี้เขาเรียกก้านยาวนะคะ ก้านยาวหรือจะเอาเขียวๆไปไว้ดูเล่นไหมก้านยาวนะคะมีอยู่กระถางหนึ่งนะคะ เอ้ยไม่ใช่ เอา80 บาท นะคะต้นนี้เอาไป80 บาท นะคะก้านยาวเป็น ต้นไม้ที่สวนเพาะเองนะคะ80 บาทนะคะ เป็นโชคเก้าชั้นก้านยาวนะคะ ถ้าก้านสั้นก็จะเป็นเหมือนที่ ตัวดำเนี่ยค่ะ นะคะ มีอยู่2กระถางนะคะ เขียวนะคะ80 บาทเอาไปเลี้ยงฟอร์มโตๆไว้ดูไว้ชมไว้เป็นสิริมงคลในบ้านนะคะโชคเก้าชั้นนะคะถึงเขาจะไม่ด่างแต่เขาเขียวแล้วทีนี้เวลาเขาโตมานะสะพรึงมากใหญ่สะพรึงนะคะที่สวนโน้นมีนะคะคนเอ้ยทำคลิปให้ดูหลายรอบหรือยังเนาะไม่แน่ใจนะคะ ถ้าน่าจะทำแล้วค่ะนะคะต้นใหญ่ๆสะพรึงใหญ่สะพรึงสวยนะคะถ้ามีพื้นที่ นะคะประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มีไผ่ตัวนี้นะคะ ไผ่ตัวนี้เป็นไม้แย่ๆนั่นแหละแต่ทีนี้เขาจะเป็นด่างทองนะคะ ด่างทอง เอา80 บาทเหมือนกันนะคะ นี่เลย หน่อกำลังมาไหม นะคะ ประมาณนี้มีหลายหน่อนะคะนี่ มีช่อดอกกำลังเป็นลูก นะคะ อย่างเงี้ยนะคะกระถาง6 นิ้วนะคะ กระถาง6 นิ้วอย่างเงี้ยนะคะมีหลายกระถางนะคะถามเข้ามาได้นะคะก็คือมารีก็จะไม่ยกแบบว่าครั้งหนึ่งกระถาง2กระถาง3นะคะก็คือทักแอดไลน์มาได้เลยเบอร์โทรมารีก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะก็จะประมาณนี้นะคะก็มีอะไรพิเศษไหมนี่เลยดูโหราดูโหราเหลือจากขน น่าสงสารไหมพี่น้อง นี่ จริงๆอ่ะ ก็ต้นแค่นี้แล้วนะคะ ดรอป นะคะ โอ้โหเป็นไม้ที่ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะแต่ถ้าได้โตแล้วก็พุ่งเลยนะคะต้นเนี้ยนะคะต้นเนี้ยนะคะ เห็นชัดไหมคะเห็นชัดไหมอันนี้บังก็ชั้นบังเนี่ย นะคะ สวยนะคะสวย น่าสงสารบอตาละตนบอพี่น้อง อย่าเอาไปเลยนะอย่าอยากได้นะแต่อวดความขี้เหร่ โอเคนะคะ แล้วเสร็จแล้ววันนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมมารี เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ หูช้างด่างเหลืองไม้กอมีอยู่กอหนึ่งเดี๋ยวเอามาให้ชมดีกว่า เป็นไม้ที่ เราชำไว้แล้วทีนี้เขาก็ต้นแม่เขาเนี่ยค่ะนี่ค่ะต้นแม่เขานะคะนี่ต้นแม่แล้วทีนี้ก็เป็นไข่แทงทะลุทะลวงอะไรขึ้นมานะคะลายเวอร์วังอย่างนี้ก็มีนะคะลายไม่เวอร์วังก็มีนะคะ รู้สึกว่า มีหลายอันหลายอย่างหรือเปล่านี่มีขาวด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะคะอันนี้น่าจะเป็นขาวไหม ไม่แน่ใจเนี่ยนะคะ ก็นี่แหละจับขยุ่มไว้อย่างนี้เลย นะคะกระถางนี้เอา80 บาทนะคะ กระถางนี้ด่างเหลืองเอา60 บาทนะคะ ประมาณนี้นะคะก็อยากได้ต้นไหนก็ทักมานะคะโอเคนะคะเดี๋ยวมาเรียไปเก็บที่ก่อนแล้วก็เผื่ออยากได้อันไหนเอามาให้ กวักแคะ กวักมรกตแคะนะคะ กวักมรกตแคะ กระถางนี้ไม่โอเค แต่มียอดใหม่มาโอเคนะคะ80 บาทนะคะ อันนี้เป็นหน่อเก่าที่มารี เขาไม่โอเคที่หักทิ้งเมื่อกี้เนี่ยนะคะ สามารถเป็นหน่อได้อีกเรื่อยนะคะแล้วก็กระถางนี้90 บาทนะคะ กวักมรกตแคะนะคะเขาจะต้นแค่นี้นะคะ โอเค มารีขอแค่นี้เนาะไม่ต้องยาวนะคะเดี๋ยววันหลังจะมาใหม่นะคะมีอะไรคิดถึงพี่น้องแล้วก็จะรีบมา <laughs> นะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงที่ไว้วางใจในสวนนะคะ แล้วก็ ขอบพระคุณอย่างยิ่งที่แอดไลน์มานะคะ แล้วก็อยากได้อะไรก็ทักมานะคะ บุษราคัมมีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ มีนะคะ มีนะคะ มีหลายไซส์3ไซส์ แต่ไซส์ใหญ่อะมีอยู่ต้นเดียว ไซส์แม่นะคะ <laughs> ประกายดาวมีไหมโอ้โหพืบนะคะ เยอะนะคะ เยอะราคาเท่าไหร่นะ <laughs> ถามมาได้นะคะ ประกายดาวกลายมีไหมกลายมีค่ะนะคะ พวกฟิโลมีหลายอย่างอยากได้ฟิโลไหน นะคะ เดี๋ยวมารีทำคลิปอีก นะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปเฉพาะฟิโลเลย นะคะ คลิปหน้า เดี๋ยวจะลงไล่ๆกันเลยนะคะ โอเค ติดตามคลิปใหม่นะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไปต้องกดติดตามนะคะ แล้วก็ มาแบ่งปันไม้ไม่แพงถือว่าไม่แพงนะคะ เพราะว่า คำว่าถือว่าไม่แพงแม่ค้าก็บอกว่าไม่แพง แต่ทีนี้ว่าอยากจะให้มาเลี้ยงดู <laughs> มาเลี้ยงเป็นเพื่อนกันนะคะ <laughs> ว่าทำไมมารีต้องขายแบบนั้น <laughs> นะคะกว่าจะได้ขายแต่ละกระถางเนี่ยโอ้ยอ่ะนะอย่าไปคร่ำครวญมารี <laughs> นะคะ ถ้าไม่พลาดคลิปต่อไปต้องกดติดตามนะคะ หรือมีตำหนิอะไรเรื่องคลิปก็ทักเข้ามานะคะ และอยากทราบเรื่องอะไรก็ทักเข้ามา ปลูกยังไงทำไมปลูกแล้วมันตายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ขอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs>